น้ำแล้วก็ใส่ ขิงไอ้ไม่ใช่พอต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่ ไอ้นี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะแล้วก็ มะขามเปียกใส่เข้าไป อ่า ต้มไม่เดือดให้มันมีกลิ่นอาย ของข่าตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดกลิ่นหอมระเหยเข้าไป แล้วเราก็ใส่พริกตำลงไปนะนี่ใส่พริกตำลงไป เดือดดานให้เดือดดาน อืม โอ้โหฉุนนะมีความฉุน <coughs> เกียไอ โอ้ยไอร้อน โอ้ย ขอจิ้มก่อนขอจิ้มก่อน ไปครับ <coughs> ใส่เกลือลงไปหน่อยขาดเกลือเล็กน้อยโอ้ยอะไรก็หืม พริกตำเนี่ยโดนความร้อนเข้ามาแล้วก็โดนอะไรมันมันจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นอะไรนะ ฮะ ปลาทูใส่ อ่าใส่ปลาทูไป ป๊าบเข้าไป มือหนึ่งใส่ปลาทูอีกมือหนึ่งก็ ถ่ายทำลงไปนะโอ้โหนี่ปลาทูตัวใหญ่ๆ นะ ใส่เข้าไปอืม เออมีคนใส่ให้แล้วค่อยๆอย่างชั่วหน่อย นะ โอ้ย อืม นะ ก็ปลาทูก็ สิบ เจ็ดแพ็คก็เจ็ดแพ็คประมาณเจ็ดแพ็ค สิบสี่ตัว ตัวใหญ่ๆแพ็คหนึ่งก็มีสองสองตัวนะแพ็คหนึ่งมีสองตัว ตัวใหญ่ๆเลยนะเห็นป่ะอ่า ใส่กะเพราลงไปเป็นไงสีสันเริ่มมาป่ะสีสันเริ่มมาป่ะ ไงฮะสีสันเริ่มมาไหม พอได้มาพอได้มา อืม ขอขอกระทะหน่อยปั๊บไม่ดัง อุ้ยแต่ความร้อนนี่ความร้อนความเดือดดาลนะ ก็ที่เรามีก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มะขาม ขามเสร็จแล้วก็เราก็ตำพริกนะ ตำพริกขั้นตอนแล้วก็ทำน้ำให้เดือดเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะเข้าไป แล้วก็โอ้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 ย แล้วก็มะมะขามเปียก เดือดเสร็จแล้วใส่พริกตำที่มีความฉุนนะเห็นเมื่อกี้ป่ะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ปลาทูปลาทูมันสุกง่ายอ่ะปลาทูมันสุกง่ายแล้วก็เราก็ใส่ปลาทูไป แล้วแต่จำนวนที่เราจะต้องการนะ วันนี้ผมใส่ไปเจ็ดแพ็คเจ็ดแพ็คก็ประมาณสักสิบสี่ตัวได้ สิบสี่ตัว แค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำเสร็จแล้วต้มปลาทูเดี๋ยวทำแป๊บเดียว ถ้าหมดแล้วก็เดี๋ยวเราเราก็ ก็ไอ้ไอ้นั่นใหม่ แล้วก็ต้มใหม่บ้างครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยใกล้จะสุกแล้วใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใส่ หัวละพากับ หอมใหญ่ ใส่หัวละพากับหอมใหญ่ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดผิดใส่ใส่กะเพราใส่กะเพรากับหอมใหญ่ โอ้ยความเดือดดาลนะ ดูไป อืม ค่อยใส่
พี่อู๋เป็นร้อยเดียวค่ะ ใส่ถุงไหม ใส่ถุงไหม
ปั๊บ